สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ Grandma Various คลิปนี้จะต่อจากคลิปที่แล้วนะคะ ที่คุณยาทำการปลูกกุหลาบหินไปแล้วนะคะ ต่อไปนี้ก็จะเป็นวิธีการรดน้ำแล้วค่ะ สำหรับระยะเวลาในการรดน้ำนะคะ ให้เช็คความชื้นของวัสดุปลูกก่อนนะคะ ก็คือใช้ไม้จิ้มฟันเนี่ยค่ะ จิ้มลงไปค่ะ เช็คความชื้น ถ้าเราดึงขึ้นมานะคะแล้ววัสดุปลูกไม่ได้ติดมาแบบนี้ก็แสดงว่าแห้งแล้วค่ะนะคะ เราสามารถที่จะปลูกได้เอ่อเราสามารถที่จะรดน้ำได้เลยค่ะ วัสดุปลูกแห้งแล้วค่ะ การรดเนี่ย บางคนอาจจะนับเป็นวันนะคะ ไม่มีเอ่อไม่เช็ค เพราะว่าอาจจะมีกุหลาบหินเป็นจำนวนมากมานั่งเช็คอยู่อาจจะเสียเวลา จะรดน้ำสามหรือเจ็ดวันก็ขึ้นอยู่กับความโปร่งของวัสดุปลูกนะคะ ถ้าวัสดุปลูกโปร่งมากๆเนี่ย ก็สักสามวันครั้งค่ะ แต่ถ้าวัสดุปลูกโปร่งน้อยนะคะ ก็สักเจ็ดวันค่ะ ค่อยรดน้ำให้น้องเขา ส่วนช่วงเวลานะคะ การรดน้ำที่ดีที่สุดเลยก็คือช่วงกลางคืนค่ะ เพราะว่าปักใบของกุหลาบหินเนี่ยเขาจะเปิดตอนช่วงกลางคืนนะคะ แต่ถ้าไม่สะดวกช่วงกลางวันก็ได้ค่ะ ช่วงเช้าๆเนี่ยค่ะ ก่อนไปทำงานนะคะ แต่ว่าข้อพึงระวังก็คือการรดน้ำเนี่ยถ้ากระถางนะคะ ร้อนจับแล้วกระถางร้อนเนี่ยค่ะนะคะ อย่าลดค่ะ เพราะว่าการรดน้ำตอนที่กระถางร้อนๆเนี่ยก็จะทำให้น้องเขาเน่าได้นะคะ ทีนี้มาดูวิธีการกันค่ะ วิธีการรดน้ำเนี่ยก็จะมีด้วยกันสามวิธีนะคะ วิธีแรกก็คือใช้ฉีดพ่นค่ะ ฉีดพ่น นะคะ ฉีดพ่นไปที่น้ำ ฉีดพ่นไปที่ดินนะคะ นี่ค่ะ เป็นวิธีแรกนะคะ ส่วนวิธีที่สองค่ะ วิธีที่สอง ก็คือ รดไม่ให้ถูกใบของน้องเขาค่ะ รดไปรอบๆอย่างเงี้ยค่ะนะคะ รดไปรอบๆ สองวิธีแรกเนี่ยเป็นการรดน้ำจากบนลงล่างนะคะ ข้อเสียของวิธีแรกก็คือ เนี่ยค่ะ น้ำจะค้างอยู่ที่ใบน้องเขานะคะ พอน้ำแห้งแล้วใบน้องเขาก็จะเป็นคราบนะคะ ไม่สวย แต่ถ้าทำวิธีน้ำวิธีที่สองที่คุณยายทำให้ดู อันนี้จะไม่ถูกใบนะคะ น้องก็จะใบสวยงามค่ะ น้ำจะไม่ค้าง ส่วนวิธีสุดท้ายค่ะ เราจะให้น้ำทางล่างขึ้นบนค่ะ ให้จากก้นค่ะ ก็หานะคะ ภาชนะค่ะ ใส่น้ำค่ะ ให้ได้ความสูงสักครึ่งของกระถาง อันนี้ยังไม่ถึง คุณยายเติมน้ำหน่อยนะคะ เสร็จแล้ว พอน้ำได้สักครึ่งหนึ่งของกระถาง นั้นปริมาณน้ำจะมากหรือน้อยขึ้นอยู่กับความสูงของกระถางนะคะ เราก็วางน้องเขาลงไปค่ะ น้องเขาลงไปนะคะ พอน้องเขาได้ความชื้นที่เหมาะสมนะคะ บางท่านก็อาจจะบอกว่า ห้านาที บางท่านก็บอกสิบนาทีนะคะ ก็แล้วแต่ค่ะ แล้วแต่ความโปร่งของวัสดุที่คุณยายบอกในคลิปที่แล้วนะคะ ว่าวัสดุที่เราใช้โปร่งมากโปร่งน้อยนะคะ ถ้าวัสดุเรา โปร่งค่อนข้างน้อยนะคะ จะอุ้มน้ำเยอะ เราก็วางแป๊บเดียวเองก็ได้ค่ะนะคะ แต่ถ้าสมมุติว่าวัสดุปลูกของเราค่อนข้างโปร่ง เราก็สามารถวางได้ไว้ได้ค่อนข้างนานสักนิดหนึ่งนะคะ อันนี้ความชื้นยังไม่ขึ้นมาค่ะ ถ้าขึ้นมาเนี่ยข้างบนเนี่ยค่ะ ก็จะจะเห็นเป็นสีเข้มขึ้นนะคะ เป็นสีน้ำนะคะ สีเข้มขึ้นเหมือนเวลาทรายถูกน้ำเนี่ยค่ะ อันนี้เป็นหินภูเขาไฟนะคะ ก็มีสามวิธีนี้ค่ะ ที่คุณยายจะแนะนำท่านผู้ชมสำหรับการให้น้ำนะคะ กุหลาบหินค่ะ ก็แล้วแต่ว่าท่านใดจะเหมาะสมกับวิธีใดสะดวกวิธีใดก็สามารถนำไปใช้ได้นะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับวิธีรดน้ำสามวิธีด้วยกัน ขอบคุณทุกท่านที่รับชมค่ะ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้คุณยายด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า ขอบคุณและสวัสดีค่ะ